สวัสดีครับ ผมโจจากช่อง Jo's Canvas Channel นะครับ วันนี้ก็พิเศษมาก ๆ นะครับ มาไกลถึงอ่าปทุมเลยนะครับ ที่แน่นอนนะครับข้างๆผมก็เป็นผู้หญิงสาวสวยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เธอแนะนำตัวหน่อย แล้วก็มาให้เธอพูดด้วยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงฟ้านะคะ ก็เป็นนักแสดงช่องเจ็ดค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับ แล้วนอกจากอ่างานช่องเจ็ดงานละครเนี่ยอิงฟ้าทำอะไรอีกครับ
ตอนนี้ก็เปิดเพจ
อ่าโอเคโอเค
เป็นเพจชื่อว่าเพจอิงฟ้าพาทำค่ะ
ชื่ออะไรครับ ทำอะไรครับ
ก็จะพาออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยแต่ช่วงหลังๆมาเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะลงเป็นคลิปกินมากกว่า
อ่า โอเค
คือจริงๆอ่ะจุดประสงค์คืออยากให้คนเห็นว่าแบบเราอ่ะสามารถกินของที่อร่อยได้นะ ในขณะที่เราก็สามารถดูแลรูปร่างตัวเองให้ดีได้ด้วย
โอเคโอเคก็เลยเป็นเหตุที่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาสัมภาษณ์กับอิงฟ้าแล้วก็มาทำคลิปอ่า
ค่ะ
collaboration กัน เพื่อที่ว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยอยากจะหุ่นดีแต่ไม่ได้แบบอยากจะกล้ามใหญ่กล้ามปูหรือว่าประกวดอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าอยากจะหุ่นประมาณแบบนักแสดงนะครับเพราะว่าอิงฟ้าเนี่ยแน่นอนก็เป็นนักแสดงอยู่ช่องเจ็ด นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงท่าแรกนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาเข้าท่าแรกเนี่ยเดี๋ยวให้อิงฟ้าให้เหตุผลก่อนเดี๋ยวว่า เอ่อทำไมเรามาเลือก exercise แบบนี้ แล้วปกติอิงฟ้าเนี่ยโปรแกรมเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็สำหรับฟ้านะคะ ช่วงนี้ก็จะถ่ายละครบ่อยมาก สัปดาห์หนึ่งก็แบบ สามถึงสี่ วัน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะได้เล่นแบบออกกำลังกายต่างๆเนี่ยก็จะมีแค่
อ่า
สาม วันอะไรประมาณประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็น full body แทน
โอเค โอเค ก็ full body exercise นะครับ หรือว่า full full body workout เนี่ย ก็เหมาะที่สุดแล้วนะครับ กับคนที่เล่นได้อ่าสามวันต่อสัปดาห์นะครับผม คราวนี้ท่าแรกเนี่ยเราจะมาเล่นเป็นท่าอะไรครับ
Sumo squat ค่ะ
ได้ส่วนไหนครับ
ขาข้างในค่ะ กับช่วงแบบว่าแฮม
อ่า hamstring แล้วก็ก้นนะครับแฮมเบอร์เกอร์ฮาเลยนะ
ใช่ อ๋อแฮม
ก็ sumo squat เนี่ยนะครับ ก็จะได้อ่าต้นขาด้านในนะครับผม แล้วก็ก้นแล้วก็ hamstring ซึ่งแน่นอนก็เป็น target ที่ผู้หญิงต้องการอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะต้องมาเน้นเป็นท่าแรกนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไม่มาแบบเล่นหน้าอกเหมือนผู้ชายผู้ชายจะมาแบบอกก่อนเลยอ่าแต่ผู้หญิงก็จะแบบออกแนวแบบว่า
ค่ะ
ขาก้นหลังขานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ warm up กัน
ใช่ค่ะ
Every time we say goodbye, They all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times.
โอเค ท่าแรกนะครับ sumo squat ก็แน่นอนนะครับ อิงฟ้าเนี่ยเขาก็จะ warm up โดยการที่เล่นเป็นตัวเปล่าก่อน ถึงแม้ว่าจะไปเตะขาเหวี่ยงแขนกันมาแล้วนะครับ ก็ยังจะต้องการที่จะ warm up แบบอ่าไม่ใช้น้ำหนัก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่ทีดีครับ กี่ทีดี
สักประมาณสิบห้าทีค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวผมจะทำด้วย โอเคสำหรับท่านี้นะครับ เราจะเล่นกี่เซตกี่ครั้งครับ
ก็ปกติจะเล่นเป็น สี่ถึงห้า เซตค่ะ สิบห้า ครั้ง
แล้ววิธีการเล่น sumo squat เนี่ยมันเล่นยังไงครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราวอร์มตัวเปล่าไปแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราจะเริ่มมาใช้น้ำหนักแล้ว โดยฟ้าเนี่ยจะใช้เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลนะคะ นี่เราก็เอาดัมเบลมานะคะ มาจับไว้แบบนี้
อ่า
หรือใครที่ถนัดจับเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เปิดปลายเท้าออกนะคะ ในขณะที่เข่ากับปลายเท้าเนี่ยก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ
อ่า
ย่อลง บีบก้นค่ะ ย่อลง อย่าลืมหายใจด้วยนะคะ
หายใจจังหวะการหายใจนี่เป็นไงบ้างครับ
หายใจเข้า ออกค่ะ เข้า
มาดูข้างๆเนี่ยนะครับ จังหวะที่อิงฟ้าเนี่ยถีบขาขึ้นครับ แล้วก็ดันก้นไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะบีบก้นนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นท่าแรกของเรา
ค่ะ
นะครับผมอย่างที่เห็นเนี่ยอิงฟ้าใช้น้ำหนักเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลแต่ว่าดูความแข็งแรงของอิงฟ้าแล้วเนี่ยจริงๆสัก สิบห้า โลเผลอยังไหวเลยครับเหตุผลอะไรที่อิงฟ้าเนี่ยไม่ได้เล่นหนักขนาดนั้น
เอาจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก็เล่นหนักขนาดนั้นแหละ
อ่า
แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่ว่าพอเป็นอาชีพนักแสดงอะค่ะ เราก็เลยต้องรู้สึกว่าเราต้องเล่นน้ำหนักที่ไม่ต้องหนักมาก ให้แบบว่าเหมาะกับผู้หญิง
อ่า
แล้วก็พอเรากินน้อยลงอะอืม เราก็ต้องเล่นน้ำหนักแบบ ที่มันพอเหมาะพอควรอะค่ะ
แล้วแล้วเราจะเอ่อรู้ได้ยังไงเราจะกำหนดน้ำหนักของเรายังไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยพอดีละหรือว่าอันเนี้ยหนักเกินไป
เอาที่เราเล่นไหวดีกว่า เพราะว่าผู้หญิงบางคนอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอะไรก็ตามคือต้องเล่นแบบว่า body weight อย่างเดียว เล่นตัวเปล่าอย่างเดียว เพราะว่ากลัวตัวใหญ่
อ่าอ่า
แต่สำหรับตัวฟ้าเองอ่ะฟ้ารู้สึกว่าเราสามารถใส่น้ำหนักได้ ไม่ต้องกลัวตัวใหญ่เลย ไม่งั้นแบบ ผู้ชายเขาก็ตัวใหญ่กันไปหมดแล้วค่ะ ผู้หญิงแบบที่แบบเล่นกันหนักๆอะไรเงี้ยเขาก็ตัวใหญ่ไปหมดแล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่ไปเล่น sumo squat มา ซึ่งก็โดนขาเต็มๆเลย คราวนี้ท่าที่สองเป็นท่าอะไรครับอิงฟ้า
ก็จะเล่นเป็น superset นะคะ เป็น deadlift นะคะ แล้วก็ row ต่อค่ะ เอ่อ ที่เหตุผลที่เล่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้า deadlift เนี่ย เราเล่นแล้วเราก็ยังคงไว้ ซึ่งแบบว่าช่วงหลังขานะคะ แล้วก็ก้นค่ะ แล้วก็การ
อ่า
row เนี่ย ก็คือเราได้ในส่วนของ upper ด้วย นั่นก็คือตรงหลังด้วยอะค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยเอ่ออย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นคือผู้หญิงเนี่ยเขาจะเน้นพวกช่วงล่างนะครับผมก็ท่าที่สองเนี่ยก็ยังเน้นช่วงล่างอยู่ แต่ว่าเริ่มขยับมาเป็นช่วงบนแล้วก็คือหลังนะครับแล้วก็อยากจะให้อีกอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่เวลาผู้หญิงเขาจะชอบเล่นพวก superset เนี่ยเพื่อที่ว่าความเข้มข้นของอ่าแต่ละท่าเนี่ยมันจะได้ไม่หนักเกินไปคือเหมือนแบบกระจายกระจายไป full body
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับท่านี้เราเล่นกี่เซตกี่ครั้งครับ
ก็เล่นสี่เซตนะคะสิบห้าครั้งค่ะ
โอเคก็อย่างที่บอกไปอิงฟ้าจะมาเล่นท่า deadlift กับท่า row นะครับ มันจะไม่เชิงเป็น superset แต่ว่ามันจะมันจะเป็นแบบว่า rep สลับ rep ก็คือ rep แรกเล่น deadlift อีกอันหนึ่งก็เป็น row ครับผมเดี๋ยวให้อิงฟ้ามาสอนวิธีการแนะนำวิธีการเล่นท่านี้แบบ basic basic ให้คุณผู้หญิงหน่อย
ได้ค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ย่อตัวลงค่ะ เพื่อจับตัวนี้ตัวบาร์เบลนะคะ แล้วก็ แกนกลางลำตัวนะคะ ไม่ไม่งอไม่งอตัวแบบนี้นะคะ ให้เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ แล้วก็ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็งอเข่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยลงไปแบบนี้ จากนั้นขึ้นค่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้น สองท่านับเป็นหนึ่งครั้ง
ก็ คลิปนี้นะครับก็จะชิวๆหน่อยนะครับ ก็กูมีบลูทูธแค่อันเดียวนะครับ เพราะว่าแม่งแพงครับ เอาเงินไปทำเงินหมดแล้วยัง ก็จะมาสลับกันคุยแบบเนี้ยเหมือนคลิปที่เล่นกับพี่ตูมนะครับ ก็อย่างน้อยๆยังสื่อสารรู้เรื่องโอเคเนาะ โอเคครับอิงฟ้าตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านนะครับ อยากรู้มากเลยว่าทำไมพี่อิงฟ้าเนี่ย เอ่อสวยอยู่แล้วสวยขนาดนี้เนี่ยเป็นละเอ่อดาราละครอีก อะไรที่ทำให้แบบอยากเข้ายิมอยากออกกำลังกาย
คือจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่อ้วนง่ายมาก คือกินนิดกินหน่อยอะไรเงี้ยก็อ้วนแล้ว
อ่า
ถ้าเกิดสังเกต รูปที่ลงอะค่ะในเพจจะมีรูปที่ลงอยู่แบบว่าช่วงโควิดอะ
อ่า
แบบว่าไม่ได้ถ่ายละครอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็เป็นคนที่ enjoy eating มาก ชอบกินยิ่งขนมของหวานของทอด
โอเค แล้วอ้วนง่ายอีก
ใช่ค่ะ น้ำหนักเด้งไปหกสิบสี่อะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ขึ้นรูปให้
ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปให้หน่อยนะ เออก็น้ำหนักขึ้นไปหกสิบสี่แล้วก็คือ fat ล้วนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลย
โอเค
ไม่เข้ายิมเลย
อ่า
เราเลือกที่จะอยู่บนเตียง แล้วก็กิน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 อย่างเดียว
อืมอ่า
พอน้ำหนักขึ้นปุ๊บ
อ่า
เราเริ่มรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยง่ายหนึ่งเหนื่อยง่าย
อ่า
แล้วก็แค่ขึ้นลงบันไดอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคแล้ว เริ่มมาสังเกตถึงสุขภาพตัวเองว่าไม่ work ละไม่ดีละต่อตัวเราละ
ครับ โอเค โอเค
ก็เลยนอกนอกจากเนี้ยเรายังโดนที่บ้านว่าว่าแบบอ้วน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 
กดดันกดดันเหรอ
ใช่กดดันแล้วมันแบบเป็นอะไรที่ทำผู้หญิงอ่ะมันไม่มีใครชอบให้คนด่าว่าอ้วน
เออ
คือคำว่าอ้วนที่แบบ
sensitive sensitive
มันเจ็บมากมันเจ็บมากค่ะเพื่อนๆแล้วเรา
จิกมีจิกตาด้วยตอนตอนเจ็บ
เจ็บมาก เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องแบบสวยแล้วฉันต้องฉันต้องแบบรักตัวเองมากกว่านี้แล้วอะไรแบบเนี้ย
เออ อ่ะ ปึ๊บ
ก็เลย เลือกที่จะเริ่มวิ่งรอบหมู่บ้านก่อน
อ๋อคือตอนตอนแรกแค่วิ่ง
ช่วงโควิดอ่ะ ใช่ ช่วงโควิดนะ
โอเค โอเค โอเค
ใช่ มันไม่มียิม เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่จะลดน้ำหนักเราลดหุ่นลดรูปร่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยไปวิ่งก่อน เริ่มจากวิ่งก่อน
อ่า
หลังจากนั้นก็เริ่มมี bodyweight อยู่ที่บ้าน
อ่า
พอหลังโควิดปุ๊บเราก็แบบใส่เต็มเลย
อ่าโอเค
ฟิตเนสเปิดยิมเปิดเราใส่เต็มเลยค่ะ
คือจริงๆอ่ะที่อิงฟ้าพูดเนี่ยก็ดีนะครับ คือมันจะเริ่มด้วยวิธีไหนก็ได้ จะ bodyweight ที่บ้านจะเป็นการวิ่งก็ได้ขอแค่ว่ามันเป็นการ
อืม
active
ใช่
ขยับขยับตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเหมือนแบบว่าบางคนรู้สึกว่าไม่มียิม ไม่มีฟิตเนส ไม่มีเวลา ไม่มีอะไรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในขณะที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะทำงานนัดกองหกโมงเช้า
อ่า
เลิกสี่ทุ่ม เราก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้วินัยของเราคือเราต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่อ่ะเพื่อมาวิ่งก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อนออกไปทำงาน เราก็เลือกที่จะทำอย่างนี้ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคืองานอ่ะ
อ่า
เราต้องทำมันเพื่อสุขภาพเพื่อความแบบดูดีของเราการใส่เสื้อผ้าเราจะมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกทำ
เออเออเออใช่คือบางคนเนี่ยมีพิมพ์มาบอกผมบอกบ่อยมากว่าแบบเอ้ยไม่มีเวลาแล้วทำงานตื่นเช้าเลิกงานดึกจะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายเอ่ออิงฟ้ามีอะไรแนะนำให้คนเหล่านี้บ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเป้าหมายมากกว่า
อ่า
บางคนมีเป้าหมายแบบไม่เหมือนกัน อย่างเราเราเป้าหมายชัดเจนมาก ถ้าเราตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าในอีกไม่กี่เดือนอ่ะ เราจะต้องหุ่นดีขึ้นหุ่นดีขึ้นเพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดเราจะปล่อยหนึ่งวันกับการไม่ออกกำลังกาย
อ่า เหมือนมีมีมี deadline อย่างงี้ป่ะมี deadline
ใช่ ถ้าเกิดเราปล่อยหนึ่งวันไปอ่ะ โดยที่เราไม่ออกกำลังกายเราจะรู้สึกแบบวันนั้นคือวันที่เรา
อืม
fail
อ่าอ่าอ่า
คือมันแบบไม่โอเค แต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ได้มีเป้าหมายหรืออะไรเงี้ยที่ชัดเจนอ่ะ จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรปล่อยวันนั้นนั้นผ่านไป
ผัดวันประกันพรุ่งอย่างงี้ป่ะ
อืมประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ใช่
มาถึงตรงนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เกิดทางก็ข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เราก็เลยไม่ได้ เสียงจากตอนที่ผมเนี่ยนั่งคุยกับอิงฟ้าในการอธิบายท่า leg lunges แล้วก็เดี๋ยวท่าที่จะเล่นหลังแขนแล้วก็หน้าแขนนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นท่า leg lunge เนี่ยก็เดินไปกับที่ยิมแบบเนี้ยที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ อยู่กับที่ก็ได้แล้วแต่เพื่อที่ว่าจะมา เน้นในช่วงของต้นขาในส่วนของต้นขาแล้วก็หลังขา มาซ้ำอีกต่อนิดนึงนะครับ และท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า tricep extension นะครับผมเล่นกับดัมเบลซึ่งคุณสามารถ superset กับ bicep ได้นะครับ ก็คือหน้าแขนกับหลังแขน แต่ทีนี้เนี่ย เเรา เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคก็เลยได้มาแค่ในส่วนที่เล่นหลังแขนอย่างเดียว ซึ่งก็จะเป็นท่าสุดท้ายนะครับ เล่นจบเป็นท่าปิดนะครับสำหรับในการเล่น weight training ก่อนที่จะเข้า circuit training ครับ โอเค หลังจากที่เราเล่น weight training เสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้นหลังขาต้นขาแขน หน้าแขนหลังแขน แล้วก็หลังด้วยนะครับผมผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นหน้าอก
ค่ะ
หรือว่าไหล่อะไรเยอะแยะมากมายนะเอาแค่แบบกระชับกระชับพอเพราะว่าจริงๆมันก็โดนหมดแล้วล่ะที่เราเล่นแล้วทีนี้พอเล่น
ใช่
weight training เสร็จอิงฟ้าจะมาเล่นในรูปแบบไหนครับ
Circuit
อ่า circuit training
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับเราเราเพราะอะไรถึงเล่นแบบนี้
ก็จะเล่นเพื่อที่จะแบบว่าให้หัวใจอะค่ะ แข็งแรง กระตุ้น heart rate ให้เราแบบรู้สึกเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่า
กลับบ้านไปแบบว่านอนหลับฝันดีอะไรแบบนี้
โอเคโอเคโอเคแล้วการเล่น circuit เนี่ยนอกจากกระตุ้น heart rate แล้วเนี่ยมันยังช่วยเผาผลาญด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคก็คือการเล่น weight เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เผาผลาญเยอะอะไรมากมายแต่ว่า cardio ไอการเนี้ยมันออกแนวเหมือนแบบ cardio นิดๆผสมผสม
ใช่ผสมกันผสมกันในขณะที่เราก็ได้ใช้กล้ามเนื้อด้วยค่ะ ระหว่างออกกำลังกาย
ครับ คือเหมือนกับมันอยู่ระหว่างกลางของ cardio กับ weight เนาะ
ใช่ใช่
โอเคเราจะไปเล่นกี่ท่าครับกับ circuit training
สองท่าค่ะ
ท่าแรกเป็นท่าอะไรครับ
เป็นท่าเรียกถูกไหมคะเนี่ย burpee
อ่าถูกถูกถูกสาธิตได้ดูหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการทำ circuit นะคะ ก็จะมีแนะนำให้แบบสอง option ด้วยกันนะคะ
ครับ
คือทำจำนวน สิบสองถึงสิบห้า ครั้งค่ะ หรือว่าจะจับเวลาก็ได้
มัน
สามสิบ วิอะไรอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นอยู่กับระดับด้วยเนาะเพราะว่าคนที่แบบอ่าน้ำหนักตัวเยอะหรือว่ายังไม่ชินกับแบบนี้ก็สิบครั้งสิบสองครั้งแต่
ค่ะ ใช่
บางคนแบบเซียนๆหน่อยแล้วก็
ก็เพิ่มไปเลย
หนึ่งนาทีก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วเราควรควรจะพักระหว่างเซตเนี่ยกี่นาทีครับ
ใช่ ก็ส่วนตัวแล้วนะคะ จะพักประมาณ หนึ่ง นาทีแบบสัก สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นให้ heart rate แบบเต้นแบบ
อ่า
ต่อเนื่อง เพราะว่ามันจะได้เผาผลาญ
ถ้าคือถ้าพักนานถ้าพักนานมันก็ไม่ต่อเนื่องเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต่อเนื่อง ไม่เข้มข้น
แล้ว แล้วกี่เซตแล้วกี่เซต
สี่เซตเหมือนกันค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวจะมาให้อิงฟ้าเนี่ยทิ้งท้ายไว้แล้วกันว่าสำหรับสาวๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยเขาจะควรจะเริ่มต้นยังไงนะครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดได้เห็นท่าออกกำลังกายเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ออกไปนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์เลย เราสามารถออกได้ที่บ้านด้วย
อ่า
แล้วก็ถ้าใครไม่มีดัมเบลค่ะ สามารถใช้ขวดน้ำได้ อ่า ง่าย ๆ เลยขวดน้ำนะคะ มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่แล้วแต่ใครเล่นแบบไหนไหวก็เล่นได้นะคะ ส่วนที่จะฝากถึงสาวๆที่อยากลดน้ำหนักอะค่ะ
ครับ
เริ่มต้นได้ง่ายมากเลยก็คือหนึ่งนะคะ ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะว่าภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน หรือภายใน หนึ่ง ปีอะ
ครับ
เราอยากจะมีรูปร่างในฝันแบบไหน เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เราจะทำมันอย่างได้แบบมีวิธีการแล้วก็วางแผนได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่า
แล้วก็เริ่มจากการเลือกทานค่ะ
ครับ
เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าอะไรดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นลองเลือกทานอาหารดูนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยมาเป็นการแบบว่าเริ่มวิ่งจ็อกกิ้งที่บ้าน หรือไม่ก็bodyweight ที่บ้านก็ได้
ครับ
ทุกอย่างของการออกกำลังกายแค่คุณเอ็กซ์ไซส์แบบว่าออกกำลังกายขยับร่างกายนั่นคือการออกกำลังกายแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าฟิตเนส
อ่าอ่าอ่า
หรือว่า weight training อะไรจริงจัง แค่เริ่มแบบเออเปิด YouTube เดี๋ยวนี้คือมันง่ายมากค่ะ แค่เปิดคลิปดู
ใช่ใช่ใช่
หลาย ๆ คนออกมาทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ซึ่งฟ้าว่าดีมาก
เยอะมากทุกวันนี้ทุกวันนี้เต็มเลยเต็มเลย
ๆเลยนะ
ความรู้เต็มเลย
ใช่ ก็อยากแนะนำแบบว่าออกกำลังกายแบบนี้ที่บ้านกันก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอบคุณอิงฟ้ามากนะครับผมที่สละเวลานะครับ อันมีค่านะครับ นี่ นางเอกช่องเจ็ดนะเว้ยสัตว์
ยินดีมาก
นะครับสละเวลามาให้ช่องเล็กๆของของเรานะครับ ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ งั้นคนที่อยากจะติดตามพี่อิงฟ้าเนี่ยเขาไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็จะมี Instagram นะคะ เป็นฟ้าจุดอิงฟ้านะคะ F A H แล้วก็จุด I N G F A H นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ครับเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
โอเค แล้วก็จะมีเป็นเพจนะคะ ชื่อว่าอิงฟ้าพาทำค่ะ
โอเคโอเคแล้วละครที่เล่นอยู่เนี่ยมีมีเรื่องอะไรบ้างครับ
โอเคสำหรับละครนะคะ ติดตามได้เลยทางช่อง เจ็ด นะคะ ตอนนี้ถ่ายจบไปแล้วเรื่องสมบัติมหาเฮงนะคะกำลังจะ on air แล้ว แล้วก็มีเรื่องทะเลเดือดค่ะ แล้วก็มีเรื่องทานตะวันสีเพลิง คือเร็วๆนี้มีหลายเรื่องมากยังไงฝากติดตามช่อง เจ็ด นะคะ
โอ้หลายเรื่องมากนะครับก็อย่าลืมไปติดตามอิงฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอิงฟ้าอีกครั้งครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย